ระดับบอสโอเนี่ยยัน
โอ้ สามพัน เอาห้าพันกับห้าพันนะ โอ้วันนี้ท่านประจักษ์ชัยมีอะไรจะพูดอีกพี่เคมีอะไรจะพูดพี่ท็อปมีอะไรจะพูด
ห้าพันคนนะ
โอ้ห้าพันคนขนาดนั้นเลยเหรอ ห้าพันคนเหรอมันเยอะไปหรือเปล่าตอนนี้มีห้าสิบเก้า อ่าเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
นี่ถ้าบอกงี้นะโอ้โหแม่บงแม่บ้านเนี่ยวางทิ้งงานมากันหมดเลยคนรอบข้างในซอยนี่มากัน
มาครับ
แสงตะเวนจ้า
แสงตะเว่นจ้า
ผลงานเพลงพี่ฝนละดาวเป็นต้นฉบับ
แสงตะเว่นจ้า จัดมาลูกลองดูดิ
แสงตะเวนจ้าน้องยืนกันน้ำตาโลบเงา รับมือใหม่สุดเหงา หากเฮาบอกคือเก่าแล้ว
แต่หนึ่งนาที ต้องรอว่ายูทูบมันขึ้นช้าไม่เหมือนเพจนะ อ่า เอาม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 า วันนี้ มีอะไรที่จะมาแจ้งแฟนคลับนะครับแน่กระโดดมาพันแล้ว
ฮะ
ปิ้งพันหนึ่งเลยมึง
พันเดียวพันหนึ่ง
ปิ้งแล้วเดี๋ยว
เดียวพัน
เดียวพันให้เราปิ้งเดียวสิบ
ครับโอ้มาเข้ามาเยอะๆครับพี่น้องอยากถามยังถามเลยเลยเอาสองพันแล้วปิ้งมาสองพันกว่าแล้ว อ่าสองนาที มา อ่าปิ้งมา มาครับเข้ามาครับวันนี้มีเรื่อง มีเรื่อง
มีเรื่องแน่นอน
มีเรื่อง
มีเรื่องแล้ว
อ่า มีเรื่องครับเดี๋ยวเขามาอะไรกันหาพันคนเลยเหรอโอ้มันโหดไปพี่ เอาสักสามพันได้ไหม เออโอ้ วันนี้ผมขอเป็นเจ้าภาพนะครับ วันนี้คืออยากเลี้ยง
ไม่ได้พูดตัวเลขดูแล้วมัน
เออ
ในห้างยังไงเนี่ย เราตัวเลขดูได้ป่ะ
โอ้
ตอนแรกคุณตัวเลขจะย้ายร้านจะจะย้ายร้านเลยนะ ไม่กินร้าน
วันนี้มีเรื่องนะครับเดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะครับมีเรื่องครับเดี๋ยวให้ฮอด ให้ฮอดเอากี่พันคน เออ หาพันบ่หาพันหาพันมีเรื่องมีเรื่องมีเรื่อง อ่าเข้ามาครับเข้ามาครับแชร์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  ตอนนี้เรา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 อยู่ที่ไหนพี่เค
ครัวอิ่มสบายเป็นถิ่นของอ่าสายไหมครับ เป็นถิ่นของสายไหมเส้นเนี้ยเส้นเนี้ยวิ่งไปจะเป็นสายไหมคือตอนนี้ใครจะเข้ามากรุงเทพมหานครเนี่ย ก่อนที่จะไปอโศก ก่อนจะไปอโศกไปสายมาสายไหมก่อนนะครับ
เริ่มมีแรงแล้วกินข้าวเช้า
ครับ โอ้ยเพิ่งกินเขา เขาเศร้าไหมครับผมแรงเนาะ
ข้าวเช้านะ
วันนี้เล็กเขามาเลยก็ได้เจอเรื่องเลยครับมีเรื่องเลย ได้คุยกันแท้แน่นอนครับ เดี๋ยวให้ฮอดหาพันเนาะ
โอ้โหโหแท้
โอ้ยเพิ่งสามนาทีเอง
สี่พัน โอ้สี่พันกว่าแล้ว พี่ก๊อฟพี่ก็แก้ผ้าอีกสี่พันกว่าแล้ว
ไป
พี่เคแก้แล้วพี่เค
เดี๋ยวเพิ่งสามนาทีกำลังเข้ามาอยู่
ดูเลย
วันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ทั้งนั้นเลย
สี่พันกว่านะครับอ่าพี่เคจะแก้ผ้านะครับสี่พันนะฮะ
อ่า แล้วผมเข้า ลงไปกลับกลับไปนึ่งข้าวได้แล้ว ไม่โหดแท้
อ่า อ่า มาครับ เดี๋ยวมีอะไร วันนี้มีอะไรที่จะมาคุย อ่า มือนี่ครับ เมืองเอาแล้วครับ มาน้ำไผ่แน่ครับ เอิ้นกันมาครับนี่นางอยู่นี่ครับ พี่น้องครับ
ครับผม
คุณคุณบ่ครับ คุณคุณบ่ครับ
ครับผม
นี่
เตียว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 
มีเรื่อง มีเรื่อง อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวคุยกันครับ ให้มาฮอด ตอนนี้หาพันสามร้อยหาสี่นาทีหาพันสามร้อยแล้ว
แก้แล้ว
โอ
เม็ดหนึ่งเม็ดห้นึ่งเม็ดหนึ่ง
อ่า เดี๋ยวเข้ามาอีก
พอลุงปิดลุงปิดได้เทละสองล้าน
โอ้โอ้โอ้อย่าเฝ้าเปิดโอ้โอ้ตีลิกสิจ้อยไปเนี่ยโอ้ย โอ้โอ้
ไม่รู้จะเอาไง ดี